มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่สิบข้อที่สามสิบสี่ ถึงข้อที่สี่สิบสอง และบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่าอย่าคิดว่าเรามาเพื่อนำสันติภาพมาให้โลก เราไม่ได้มาเพื่อนำสันติภาพ แต่มาเพื่อนำดาบมาให้ เรามาเพื่อแยกบุตรชายจากบิดา แยกบุตรหญิงจากมารดา แยกบุตรสะใภ้จากมารดาของสามี ศัตรูของคนก็คือคนที่อยู่ร่วมบ้าน กับเขานั่นเอง ผู้ที่รักบิดามารดามากกว่ารักเรา ก็ไม่คู่ควรกับเรา ผู้ที่รักบุตรชายหญิงมากกว่ารักเราก็ไม่คู่ควรกับเรา ผู้ใดไม่รับเอาไม้กางเขนของตนแบกตามเรา ผู้นั้นก็ไม่คู่ควรกับเรา ผู้ที่หวงชีวิตของตนไว้ก็จะสูญเสียชีวิตนั้น แต่ผู้ที่ยอมเสียชีวิตของตนเพราะเห็นแก่เราจะพบชีวิตนั้นอีก ผู้ที่ต้อนรับท่านทั้งหลายก็ต้อนรับเรา ผู้ที่ต้อนรับเราก็ต้อนรับพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา ผู้ที่ต้อนรับประกาศก เพราะเราเป็นประกาศก จะได้รับบำเหน็จรางวัลของประกาศก ผู้ที่ต้อนรับผู้ชอบธรรมเพราะเขาเป็นผู้ชอบธรรม จะได้รับบำเหน็จรางวัลของผู้ชอบธรรม ผู้ใด ที่ให้น้ำเย็นแม้เพียงหนึ่งแก้วแก่คนใดคนหนึ่งในบรรดาคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้เพราะเขาเป็นศิษย์ของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้นั้นจะได้รับบำเหน็จรางวัลอย่างแน่นอน เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสสั่งสอนศิษย์สิบสองคนแล้ว ก็เสด็จออกจากที่นั่น ไปเทศนาสั่งสอนตามเมืองต่างๆในแคว้นกาลิลี คุณผู้ฟังครับ การทุ่มเทชีวิตเพื่อพระคริสต์เจ้านั้น เราอาจจะต้องแยกจากเพื่อนฝูง หรือจากคนที่เรารัก ที่พระเยซูเจ้าตรัสอย่างนี้ ไม่ใช่ยุแย่ให้เราไม่เชื่อฟังพ่อแม่ หรือให้เราวิวาทแตกแยกกันในครอบครัวนะครับ หากแต่เพื่อชี้ให้เห็นว่าการอยู่ฝ่ายพระองค์นั้นต้องมีการตัดสินใจ บางคนตัดสินใจติดตามพระเยซูเจ้า แต่บางคนก็ตัดสินใจไม่ติดตาม เพราะฉะนั้นจึงเกิดความขัดแย้งโดยไม่มีทางเลี่ยง ชีวิตของคนเราเมื่อเรารับกางเขนมาแบกเพื่อที่จะติดตามพระองค์ไป มุมมองจริยธรรมเป้าหมายและอุดมการณ์ของเราก็ย่อมแยกจากคนอื่น บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเราอย่าละเลยครอบครัวของเรา แต่จงอย่าลืมว่าพันธะผูกพันที่เรามีต่อพระเจ้าก็สำคัญยิ่งกว่า พระเจ้าควรเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา วันนี้พระเยซูเจ้าทรงเรียกเราให้รับผิดชอบ กิจการอัน สูงกว่าการหาความสะดวกสบายและความมั่นคงในชีวิต เราต้องรักและรับผิดชอบครอบครัว นี่เป็นบทบัญญัติของพระเจ้า แต่การรักครอบครัวก็อาจจะเป็นไป เพื่อตนเองและใช้เป็นข้อแก้ตัวที่จะไม่รับใช้พระเจ้าหรือทำงานของพระองค์ วันนี้พระเยซูเจ้า ได้ตรัสถึงผู้ที่แบกกางเขน ผู้ใดไม่รับเอาไม้กางเขนของตนแบกตามเรา ผู้นั้นก็ไม่คู่ควรกับเรา การรับกางเขนและแบกตามพระเยซูเจ้าไป หมายความว่า เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณชนว่าเราอยู่ฝ่ายพระคริสต์เจ้า เราอยู่ฝ่ายพระองค์ ซึ่งค่อนข้างแน่นอนทีเดียวว่าจะต้องถูกต่อต้าน และเตรียมเผชิญทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทรมาน หรือความตายเพื่อพระองค์เราต้องเตรียม คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารบทนี้เป็นการ ตรัสความจริงเดียวกันโดยกล่าวในแง่บวกและแง่ลบ การหวงชีวิต อาจทำให้เราอดได้รับสิ่งดีที่สุดจากพระคริสต์เจ้า ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ยิ่งเรา รักกำไรชีวิตต่างๆในโลกนี้ กำไรชีวิตที่ว่า เช่น เวลาว่างอำนาจความนิยม ความมั่นคงทางด้านการเงิน เราก็ยิ่งพบว่าแท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้ไร้แก่นสาร คุณผู้ฟังครับชีวิตนั้น วิธีชื่นชมชีวิตอย่างดีที่สุดคือละมือจากการยึดมั่นถือมั่นด้วยความโลภ อยากได้สิ่งต่างๆอยากได้สิ่งต่างๆที่โลกมีให้ เพื่อเราจะเป็นอิสระอิสระที่จะติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วเราจะได้ชีวิตนิรันดร์ และเริ่มรับคุณประโยชน์แห่งการติดตามพระคริสต์เจ้า บทพระวรสารวันนี้จึงเป็นข้อคำถามกับเราว่า เรารักพระเจ้าเพียงไร วัดได้จากเราปฏิบัติต่อผู้อื่นดีแค่ไหน ผู้ใดที่ให้น้ำเย็น แม้เพียงหนึ่งแก้วแก่คนใดคนหนึ่งในบรรดาคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ เพราะเขาเป็นศิษย์ของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้นั้นจะได้รับบำเหน็จรางวัลอย่างแน่นอน แบบอย่างที่พระเยซูเจ้าหยิบยกเรื่องการ ให้น้ำเย็นแม้เพียงหนึ่งแก้ว แก่ผู้ที่กระหายเป็นตัวอย่างที่ดีของการรับใช้ผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ใจ คุณผู้ฟังครับพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสังเกตความดีทุกอย่างที่เรากระทำหรือไม่ยอมกระทำ เปรียบประหนึ่งว่าพระองค์เป็นผู้รับการกระทำนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำเพื่อผู้อื่นโดยบริสุทธิ์ใจ แม้คนอื่นไม่เห็น แต่พระคริสต์เจ้าพระองค์จะเห็น ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอพระคุณและสวัสดีครับ